เลาะชมข้างทาง ตรงทางนำกันเด้อพี่น้อง มาเที่ยวบ้าน มาเที่ยวอีสานบ้านเฮานำกัน สองฝั่งข้างทางก็สวยๆ งามๆ จ้าพี่น้อง เขาเอิ้นหยังน่ะ นั่น ลือหยังน่ะ ลือคำหาญ คือสถานที่หยังลือคำหาญนี่
แยกนี้
<laughs> เป็นคนอุบลแต่ว่าบ่จักสถานที่ ลือคำหาญหมายความว่าจั่งใด สี่แยกลือคำหาญ <laughs> โอ้ย เป็นจักแยกล่ะ ห้าแยก
หลายแยกแล้ว
มันห้าแยกหรือมันจักแยก มันคือหลายแท้
ฮอดไสล่ะหมู่เจ้าว่า
ฮอดหม่องเฮาอยู่นี่ล่ะ
เจริญศรีนะนั่น
ไส
ฮะ
ไปหันใกล้
ตลาดเจริญศรีหมดเลยนี่ แล้วข้อยก็ซองอกใส่แงกมาก็ฮอดนี่
หันใกล้เจริญศรีก็ไปเจริญศรีเถอะ ไปหากินบักทุเรียน ต่อ มาเลาะก็ต้องเลาะนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ป้าสิพาไปหาเลาะ โอ้ย โทรศัพท์ข้อยเต้น โอ้ นี่บ่ตลาดเจริญศรี ฮอดตลาดแล้วจ้าพี่น้อง จอดร้านทุเรียนนั่น
เดี๋ยวหาเลาะ
เอ้ย ไปเลาะซะกัน หาเลาะจ้าพี่น้อง เลาะตลาด
อุ้ย บักข้าวโพดนะ ถุงละ 60 บาท
เออ เอาเลย จอด